ลานพระราชวังดุสิตหรือที่เรียกกันว่าลานพระบรมรูปทรงม้า วันนี้เต็มไปด้วยสีสันและการแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงของทหารสามเหล่าทัพ รวมทั้งความภักดีของทหารมิตรประเทศที่ถวายแด่องค์พระประมุขของราชอาณาจักรไทย เวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์
ทางด้านขวานะครับที่กำลังหัน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปในการพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งปีนี้เป็นปีมหามงคล จึงมีบรรดานายทหารจากมิตรประเทศของราชอาณาจักรไทยเข้าร่วมชมความพร้อมเพรียงของทหารรักษาพระองค์ทั้งสี่กรมผสม
ราชินี มีความปิติชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง
ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายคำปฏิญาณตนว่า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้า จักจงรักภักดีและถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจนชีวิตหาไม่
ไหมทอง ส่วนในสีพลทหารนั้นคาดเอวด้วยประคตไหมเหลือง
จักเชิดชู และรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศ
คันชีพสีน้ำตาลประกบสายสะพายหนังสีน้ำตาล
เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตนให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยทุกประการ
เดียวกันครับทางด้านวังปารุส
การนี้กองทัพบกได้จัดพลุ
ครับความว่ายังไงครับ
และดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติด้วยความร่วมมือของบริษัทไซโก้จำกัด
ก็เตือนเล็กน้อย
คงไปชนกันมั่งไหมครับเนี่ยในอากาศเนี่ย โอ้โห
เวลา สิบนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าของกรมพาณิชยสัมพันธ์เพื่อทรงเปิดงานแสดงสินค้านานาชาติ แปดสิบเจ็ด ซึ่งกรมพาณิชยสัมพันธ์ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตและองค์กรทางการค้าระหว่างประเทศในประเทศไทยจัดขึ้นร่วมเฉลิมฉลองวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลพระบรมราชวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบ ภายในงานซึ่งจะมีไปถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมมีการแสดงสินค้าจากนานาประเทศแยกเป็นกลุ่มในสามอาคารซึ่งเป็นโอกาสดีของผู้ผลิตและผู้ส่งออกไทยจะได้เห็นความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการผลิตสินค้าตลอดจนรูปแบบสินค้าของประเทศต่างๆเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาสินค้าไทยต่อไป รายได้จากงานนี้คณะจัดงานจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วันนี้หลังจากที่สามเณรหม่อมเจ้าจุฑาวัฒน์มหิดลเสด็จลงพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเพื่อทรงทำวัดเช้าและทรงรับโอวาทจากพระเถระชั้นผู้ใหญ่แล้ว ได้เสด็จไปยังวัดราชภาติการามเพื่อทรงนมัสการพระพุทธปฏิมาประธานและทรงถวายดอกไม้ธูปเทียนแพผ้าไตรและย่ามแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ซึ่งได้ถวายโอวาทและถวายพระพร ก่อนจะเสด็จออกจากพระอุโบสถเพื่อเสด็จต่อไปยังวัดโสมนัสวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานและทรงถวายดอกไม้ธูปเทียนแพผ้าไตรและย่ามแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์ พร้อมรับการถวายโอวาทและถวายพระพร ในวโรกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงผนวดเพื่อถวายเป็นราชบูชาเนื่องในมหามงคลพระบรมราชวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบในปีนี้
ก่อนที่จะเข้าวัดโกนผมเพื่อบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบ ตอนเช้าวันนี้คณะของนายทหารชั้นผู้น้อยที่เพิ่งได้รับพระราชทานอภัยโทษจนพ้นจากที่คุมขังออกมาเป็นชุดสุดท้ายจากเหตุการณ์ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยการนำของร้อยเอกเด่นดวงทิมวัฒนาจำนวน ยี่สิบห้า คน เป็นทหารอากาศ หก คน ได้เข้าพบพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีที่บ้านพักสี่เสาเทเวศเพื่อกราบขอบคุณต่อนายกรัฐมนตรีที่ช่วยเหลือพวกเขาด้วยการสั่งไม่ฟ้อง
ผมรู้สึกซาบซึ้ง ในพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้และจะขอจดจำไปชั่วชีวิต
นายทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้ส่วนใหญ่สังกัดเหล่าทหารม้าซึ่งเป็นเหล่าเดียวกับนายกรัฐมนตรีและเมื่อวานก็ได้ไปกราบขอบคุณต่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกรักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาแล้ว และในวันพรุ่งนี้พวกเขาจำนวน สิบหก คนจะบวชที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์จังหวัดนนทบุรีนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องที่แล้วก็แล้วกันไปและจะได้เริ่มชีวิตใหม่กันเสียที
ที่น่าจะ น่าจะจดจำไว้ก็คือ สิ่งที่ล่วงมาแล้วเนี่ยมันมันมัน จะ หยิบ ลืมลืมในสิ่งที่ไม่ดีเสียแล้วก็เอาแต่สิ่งที่ดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเราไว้ เพื่อจะได้ช่วยเราในการที่ จะทำหน้าที่ ของเรา ในโอกาสหน้าต่อไป
หลังจากที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยได้เพียงสองวันก็ได้แสดงทัศนะทางการเมืองในทันทีต่อทีมงานข่าวช่องเจ็ดสีค่ะ
การเมือง ไทยในขณะนี้ตามความเห็นของผม ผมเห็นได้ดำเนินการไปถึงขั้นระดับต่ำที่สุดที่เคยมีมา ตั้งแต่ตั้งระบอบประชาธิปไตยขึ้นมา ผมไม่เคยมีเคยเห็นมีอะไรตกต่ำอย่างนี้
ครับสาเหตุสำคัญที่ท่าน
สาเหตุสำคัญก็คือสภาทำอะไรก็ไม่ได้ การเมืองระบอบรัฐสภาใช้ไม่ได้ เราตั้งระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาก็เพื่อจะได้มีการเมืองระบอบประชาธิปไตย ให้ใช้ได้ได้ได้ประสิทธิภาพ คราวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใครเป็นผู้คุมอำนาจที่แท้จริงก็ไม่ทราบ จะเป็นว่าเป็นสภาก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นทหารก็ไม่ใช่
กรณีต่อการเลือกตั้งแบบใหม่แล้วครับที่มีผู้พยายามผลักดันให้ใช้วิธีการแบบ one man one vote ท่านมีความคิดเห็นว่าสมควรแล้วหรือยังหรือเหมาะสมหรือไม่ครับในปัจจุบัน
มันเคยใช้มาแล้วครับมันเคยมีรัฐธรรมนูญประกาศใช้มาแล้ว แล้วมันก็ต้องเลิกไปเอง
และทีนี้ในปัจจุบันล่ะครับมีความเหมาะสมไหมครับถ้าจะกลับเอามาใช้กันอีก
อาจจะไม่เหมาะสมอีกมันเคยไม่เหมาะสมมาได้มันก็ไม่เหมาะอีกได้
และที่มีผู้กล่าวอ้างแล้วครับบอกว่าแม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็มีบางจังหวัดที่เปรียบเหมือนกับ one man one vote เช่นจังหวัดพังงาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็ถูก ถ้าใครที่อยากเลิกผู้แทนคนเดียวสบายใจดีก็โอนสำนกเราไปอยู่พังงาเลย แล้วรอดกันไป หมดเรื่อง
ครับมาถึงเรื่องของการปฏิบัติการค้นหาซากเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดศูนย์เจ็ดของเกาหลี พร้อมด้วยคนบนเครื่องอีกหนึ่งร้อยสิบห้าชีวิตที่ป่าทึบจังหวัดกาญจนบุรีทั้งทางภาคพื้นดินและก็ทางอากาศ ก็คงจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปแล้วอย่างมหาศาลคงจะต้องยุติกันลงแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หลังจากที่การค้นหาได้ดำเนินติดต่อกันมาถึงสี่วันทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศที่กรมการบินพาณิชย์กรุงเทพมหานครบ่ายวันนี้คณะกรรมการแห่งชาติในการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัย
นี้คณะกรรมการไม่ได้สงสัยเลยนะครับคณะกรรมการตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราดูไอ้แผนที่
ซึ่งมีนายจำลองสาลีคุป รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานก็ได้มีการประชุมร่วมกันขึ้นเป็นเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
เส้นทางการบิน การติดต่อ
เพื่อสรุปผลการค้นหาทั้งหมดที่ผ่านมา
ทางด้าน วิทยุการบินนะแจ้ง
นายจำลองแถลงต่อผู้สื่อข่าวภายหลังการประชุมว่าการปฏิบัติการค้นหาทางอากาศเหนือพื้นที่ทุกแห่งที่คิดว่าเป็นจุดที่เครื่องบินตกได้กระทำครอบคลุมทุกพื้นที่แล้ว
บินเป็นจุดจุด เนี่ยนะครับ จากที่เรา ได้ข้อเท็จจริงมาเนี่ยเราเราไม่คิดนะฮะว่าเขาจะ
แต่ไม่พบซากเครื่องบินหรือสิ่งบอกเหตุแต่อย่างใด
เข้ามาถึง เขตไทยนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะยุติการค้นหาทางอากาศนับตั้งแต่นี้ไป
เรายังคิดว่าจะไม่ถึง ดินแดนที่ คณะกรรมการไม่ได้สงสัยเลยนะครับคณะกรรมการตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราดูไอ้แผนที่ เส้นทางการบินการติดต่อทางด้าน วิทยุการบินนะแจ้งตำแหน่ง บินเป็นจุดจุดจุดเนี่ยนะครับ จากที่เรา ได้ข้อเท็จจริงมาเนี่ยเราเราไม่คิดนะฮะว่าเขาจะเข้ามาถึงเขตไทยนะฮะเรายังคิดว่าจะไม่ถึง ดินแดนที่เป็นทวายก่อนจะ เข้าแผ่นดินใหญ่ซะด้วยซ้ำคิดไม่เข้าคิดว่าจะตกก่อนซะด้วยซ้ำนะฮะแต่ที่ได้เราได้หากันมากเป็นการใหญ่นี้ก็เพราะว่ามีชาวบ้าน มาแจ้งทางจังหวัดว่า ได้ทราบว่า มีเครื่องบินตกนะฮะซึ่งเขาเป็นข่าวโคมลอยไปแล้วนะครับฮะ
กรณีข่าวเกี่ยวกับการลอบวางระเบิดของสองผู้ต้องสงสัยชาวญี่ปุ่นที่กินยาตายนั้นนายจำลองกล่าวว่าเป็นที่เชื่อได้ว่าเป็นไปได้โดยดูจากการใช้พาสปอร์ตปลอมและการพยายามกินยาตายขณะถูกจับกุม
ไปไง มันมีความเร็วบินอยู่ก็ตกเป็นโค้งลงมา แต่ว่าไอ้สามหมื่น ฟีตนะฮะมันมาทางนี้ก็ไม่ถึงสามหมื่นฟีตหรอก
สำหรับตนเองแล้วเชื่อมั่นมากว่าคนร้ายได้ลอบวางระเบิดบนจุดสำคัญของเครื่องบิน
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไอ้
ทำให้เครื่องบินระเบิดกลางอากาศเหนือทะเลอันดามันและที่ระดับความสูงสามหมื่นเจ็ดพัน
ผมไทยผมว่าทะเลกลางทะเล ผมว่ากลางทะเลแน่
ฟิตที่บินอยู่นั้นอำนาจระเบิดเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้เครื่องบินทั้ง
อยู่อยู่อยู่ที่
อันอันนี้ไม่ทราบ
ลำแตกกระจายละเอียดเป็นเสี่ยงๆได้
อยู่ที่ว่าลูกระเบิดที่ตั้งมันเป็นจุดสำคัญของโครงสร้างหรือเปล่า
ฮะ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 
ถ้าไม่ใช่เป็นจุดสำคัญของโครงสร้างแรงระเบิดก็น้อยกว่าจุดสำคัญ
ครับ อ่า
แต่จุดสำคัญมันคง ชิ้นเล็ก
ครับ
แต่จุดไม่สำคัญก็เป็นชิ้นใหญ่
ครับ แต่ถึงชิ้นใหญ่เหลือลงมานะฮะตกพื้นน้ำนะในอัตราความเร็วขนาดนี้สามหมื่นเจ็ด
เห็นบอกตรง
ฟีตเนี่ยโอ้โห มันไม่รู้ถ้ากระตึกตั้งร้อยชั้นนะไม่รู้กี่ร้อยชั้นอ่ะมันก็แหลกละเอียดนะครับ ครับ
อย่างไรก็ตามทางคณะกรรมการค้นหาได้ขอให้กรมประมงรายงานเข้ามาทันทีหากพบชิ้นส่วนใดของเครื่องบินในทะเลส่วนการบินค้นหาทางอากาศจะปฏิบัติการเฉพาะกรณีที่ได้รับรายงานที่เชื่อถือได้เท่านั้น
เป็นแปดขนาดนั้นนะฮะไอ้นี่สามหมื่นฟีต
นายจำลองยังได้เปิดเผยถึงกรณีที่ทางเกาหลีขอให้ฝ่ายไทยบินข้ามพรมแดนเข้าไปตรวจสอบในแดนพม่าว่าฝ่ายไทยได้ปฏิเสธคำขอไป
ไม่รู้กี่เท่า มันจะไม่มีอะไรเหลือแล้วมั้ง
เพราะต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและฝ่ายไทยยังปฏิเสธคำขอของฝ่ายเกาหลี
ไม่มีอะไรเหลือแล้วมั้ง ตอบไม่ได้ไม่เคยเห็น
ที่ขอให้ไทยอนุมัติให้เกาหลีสามารถนำเครื่องเฮลิคอปเตอร์ที่เตรียมมาบินค้นหาเองด้วยส่วนการค้นหาต่อไปนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลเกาหลีจะต้องพยายามติดต่อเจรจาให้ทางรัฐบาลพม่าช่วยออกค้นหาในบริเวณพม่าด้วย
ครับ ครับเราตอบไปแล้วนะครับว่าเรายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเพราะว่า
ซึ่งก็ทราบว่าเขาได้ติดต่อกันแล้ว
โหที่
และพม่าคงให้ความช่วยเหลือดังกล่าวมากกว่าที่เป็นอยู่
ทางเจ้าหน้าที่ที่รายงานเนี่ยทั้งตำรวจทหารบกทหารอากาศนี่โอ้โหตั้งเยอะ
ในประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายในการค้นหาทั้งหมดที่ผ่านมาซึ่งเป็นที่สงสัยกันว่าทางฝ่ายรัฐบาลไทยหรือเกาหลีจะเป็นผู้จ่ายนั้นช่องเจ็ดสีได้รับการเปิดเผยว่า
แต่ยาก ทางพวกคุณก็ไปกันไม่ใช่เหรอเห็นก็ เยอะแยะ ก็คือว่าประเทศของเราอ่ะเรารู้อ่ะ
ทางรัฐบาลไทยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเพราะต้องเป็นไปตามข้อตกลงการบินพาณิชย์ระหว่างประเทศที่ว่า
อะไรเป็นอะไรนะฮะ พื้นที่ภูมิภาคนี้เราก็ต้องคล่องอ่ะนะฮะเจ้าที่ทหาร
หากเครื่องบินที่ใช้เส้นทางการบินร่วมกันไม่ว่าของประเทศใด
คนอื่นไม่มีความจำเป็นนะ
ตกในประเทศหนึ่งประเทศใดแล้ว
เขาเป็นผมว่าเป็น
รัฐบาลของดินแดนที่เครื่องบินตกจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการค้นหาทุกอย่างทั้งหมด
ไม่ทราบไม่ได้พูดกันนะ
แต่สำหรับยอดค่าใช้จ่ายที่ฝ่ายไทยใช้ไปทั้งหมดระหว่างการค้นหาตลอดสี่
แต่เขาคงรู้เขาคงเดาได้
วันนั้น ขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผย อย่างไรก็ตามที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ยังคงมีการค้นหาซากเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดศูนย์เจ็ดของเกาหลีพร้อมด้วยผู้โดยสารบนเครื่องอีกหนึ่งร้อยสิบห้าชีวิตกันเป็นวันสุดท้าย ซึ่งหน่วยบินตำรวจจากจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกค้นหาตามบริเวณชายแดนไทยต่อกับพม่าอย่างเข้มแข็งแต่ก็ไม่พบซากเครื่องแต่อย่างใดจนกระทั่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาก็ได้เดินทางกลับมายังสนามบินในบริเวณค่ายพระพุทธยอดฟ้า ร้อยตำรวจเอกสมบัติเชิดโฉมนักบินได้ชี้แจงถึงการค้นหาตลอดวันว่าไม่พบอะไรแต่อย่างใดเราสามารถตรวจการด้วยกล้องส่องทางไกลเข้าไปในเขตพม่าแต่ก็ไม่พบ
นะแต่วันนี้อากาศดีมากนะฮะเราพยายามที่ว่าค้นหาตามจุดที่ว่าชาวบ้านเขา แหล่งข่าวที่ได้มาว่ามันน่าจะ มีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูมาแล้วนะไม่มีไม่พบ นะครับแล้วเราก็ช่วงหลังนี้เราก็บินเลียบชายแดนนี่ว่ามองเข้าไปทางฝั่งพม่านะมองลึกมากด้วยสายตา ครับ สายตาประมาณผมว่าประมาณสักสิบกิโลได้นะฮะสิบถึงสิบห้ากิโลครับทั้งสายตาและกล้องสายสังไกลด้วย นะก็ไม่มีนะว่าจุดที่น่าสงสัยก็ไม่ไม่พบ
การค้นหาวันนี้คงเป็นวันสุดท้าย และจะทำการค้นหาอีกก็ต่อเมื่อได้ข้อมูลที่แน่นอนเท่านั้นในเรื่องนี้พันตำรวจโทปรีชาแสงสิทธิ์หัวหน้าหน่วยบินตำรวจจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวว่า
เพราะเราได้ทำการบินค้นกันมาหลายวันแล้วหลายชั่วโมงนะแล้วตอนนี้ทางหน่วยเหนือให้รอการค้นหาทางอากาศไว้ก่อน
บินคงจะไม่ได้ตกในประเทศไทย
จนกว่าเราจะทำการค้นรอเนี่ยหมายความว่าเราพร้อมที่จะบินเมื่อเรามีข่าวหรือมีอะไรที่มา สะดุดใจว่าข่าวที่กองแล้วว่า เชื่อได้ใช่ไหมแต่ผมว่าเชื่อสำหรับประเทศไทยเนี่ยผมบินในพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะฮะเชื่อว่าคงคงจะไม่มีตกในเมืองไทยแน่เชื่อว่านะฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจ
ส่วนปัญหาในเรื่องการก่อวินาศกรรมนั้นถ้าข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ไทยเป็นความจริงก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่จะไม่มีเหตุผลที่ประธานาธิบดีชุนดูวานจะพูดว่าเกาหลีเหนืออาจจะมีส่วนรับผิดชอบต่อการหายสาบสูญของเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดศูนย์เจ็ดพร้อมด้วยคนบนเครื่องอีกหนึ่งร้อยสิบห้าชีวิตลำนั้น ประธานาธิบดีชุนดูวานได้กล่าวต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวาระพิเศษเมื่อวานนี้ว่าขณะนี้กำลังมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นว่าคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องบินของเกาหลีใต้ที่สูญหาย เขากล่าวว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอย่างไม่ต้องสงสัยที่เกาหลีเหนือได้เพิ่มการยั่วยุเพื่อที่จะขัดขวางการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะจัดให้มีขึ้นและกีฬาโอลิมปิกกรุงโซลในปีหน้า ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เกาหลีเหนือได้ปฏิเสธแล้วในวันนี้ โดยสถานทูตเกาหลีเหนือในกรุงปักกิ่งได้แถลงว่าเป็นไปไม่ได้ที่เกาหลีเหนือจะเป็นผู้ทำเรื่องนี้และน่าจะเป็นนิยายสายลับอีกเรื่องหนึ่งที่กุขึ้นมาเท่านั้น